สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับชาดนครับวันนี้ผมจะมาแจกคำสั่งแอดมินสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ว่าคำสั่งมีอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้สำหรับคนที่เพิ่งเล่น แอดมินนะครับนะ โดยใช้ map free admin นะครับ นะ กดเลยนะครับ ทุกคนต้องพิมพ์คำว่า เดี๋ยวเป็นนะ ใส่คำนี้ใส่นี่ก่อนนะ เนี่ยตรงนี้นะเนี่ยที่ผมเนี่ยอยู่นะ โอเค มาเดี๋ยวลบออกก่อน นี่ ใส่เข้าไปนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ พิมพ์คำว่า cmd แล้วก็ bar แล้วก็ 2 นะครับ แล้วก็จะ ขึ้นอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีอันนี้มานะ ซึ่ง ก็มันดียังไงก็คือดีมากเลยนะครับนะ คือจะไม่มีใครเห็น คอมเมนต์เอ้ยไม่ใช่ดิแชทเรานะครับ มา แจกคำสั่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งธรรมดาทั่วไปเลยนะ มา แน่นอนนะครับ ทุกคนก็คิดเอาไปเลยนะ นั่นก็คือ speed มีนะครับผมนะ อย่างเช่นเราจะเอา speed ของผมเป็น100ละกันนะ นี่ประมาณนี้นะ แล้วจะวิ่งได้เร็วมากๆเลยนะ ปีนบันไดเร็วด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู เอ้ย วิ่งบางทีวิ่งเร็วเกินมันก็ไม่ดีนะ ประมาณนี้นะครับผม ก็ ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับ นะ ถ้ามีคำว่ามี มันก็ต้องมีคำว่า เอ๊ะมันก็ต้องมีชื่อเพื่อนใช่ไหมครับ มาเดี๋ยวผมทำชื่อเพื่อนให้ดู พิมพ์ชื่อใครสักคนหนึ่งนะครับ N I J คนนี้แล้วกันนะที่มันอยู่ข้างๆเนี่ย นี่นะครับ แล้วก็ได้ชื่อมาแล้วครับ แล้วก็กด เดี๋ยวนะ ใส่ speed นะครับนะ สัก999นะครับ เอาไว้แกล้งได้นะ นะเขาหายไปแล้ว เขาหายไปแล้วนะครับผม ใส่ speed เยอะเกินก็ไปเลยนั่นแหละครับ เขาจะหายไปเลยนะ เฮ้ยไปหน่วยอะไรก็ไม่รู้ โอเค คำสั่งที่2นะครับ นั่นก็คือ ไฟล์นะครับ หรือว่าบินนั่นเองนะ โดยการพิมพ์คำว่า เดี๋ยวนะ คืออย่าลืมพิมพ์ตรงนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ได้นะครับ fly นะครับ แล้วก็ ส่งไปเลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ชึบ แล้วก็จะบินได้นะครับ และมีตรงนี้นะครับ กดโอเคไปนะครับ สามารถปรับ speed ได้นะครับ ก็ มาลองซับ สัก66นะครับ นี่นะครับ แล้วผมจะ บินเร็วขึ้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ ลองสัก101ไปเลยนะ ใช่นะครับบินเร็วขึ้นนะครับนะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ ปึ๊บ นะ โอเคเดี๋ยวผมจะไม่บินดีกว่า นะ คำสั่งที่สอง นะก็จะเป็นเดี๋ยวคิดก่อน เอาเป็นคำสั่งอมตะแล้วกันนะครับ ในการพิมพ์คำนี้นะเดี๋ยวพิมพ์ไปเลยดีกว่าพิมพ์คำนี้แล้วก็ ff นะครับ นะ อมตะครับผมนี่คือคำสั่งที่3นะครับ ก็คือคำสั่งอมตะที่เป็นแบบมีสีฟ้ารอบตัวนะครับแล้วก็จะอึดนะครับแล้วก็จะไม่มีวันตายนะครับ อ้าวแล้วใครบินวะเนี่ย แล้วจะบินทำไมวะเนี่ย โอเคก็บินไปเถอะนะ FF ก็คืออมตะนะครับ สามารถเอามาใช้ได้นะครับ ต่อไปคำสั่งล่องหนนะ จะเป็นคำสั่งที่4นะครับ พิมพ์คำว่า inv นะครับ ชึบ แล้วก็กดอย่างนี้ชึบโอเคมันก็จะ มาแล้วนะครับคือแบบกดออกแล้วแล้วก็เข้าใหม่นะครับมันจะ ให้มาเลยนะครับนะ ไม่รู้นะอ่านไม่ออก invisible หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็นมาแปลว่าล่องหนนะครับ เดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูนะ นี่นะผมก็จะล่องหนนะครับนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ สมมติผมจะให้ คนเอาคนนี้แล้วกันนะ BLO นะ B L B L O B L O ชุบนี่ได้เชียงของแล้วครับ แล้วเขาจะล่องหนเลยนะครับนะ หายไปไหนไม่รู้นะครับนะ แล้วเขาจะล่องหนเลย ซึ่งเหมาะสำหรับการแกล้งคนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ให้ตัวเองนะครับล่องหนนะ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะลองให้ตัวเองล่องหนมั่งนะครับ เราจะไปลองไปแกล้งคนอื่นดู เฮ้ยชุบ
เลื่อยไปไหนว่าเลื่อย
โอเคผมล่องหนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปแกล้งคนอื่นดู เดี๋ยวการใช้อาวุธ ลองอันนี้แล้วกันนะ ชึบโอเคได้มาแล้ว แล้วก็ลองไปหาสักคนหนึ่งนะครับ เอานกนี่มันใช่คนบังคับไหมเนี่ย ไม่น่าใช่นะครับ มาเลย มาเลยใครเก่งใครเก่งมันอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหนอ้าย หรือมันตายแล้ว อ้าวตายแล้วนะครับผมนะผมชนะมันนะครับ โอเค คำสั่งต่อไปกันเลยครับเดี๋ยว ขอเล่นอันนี้ก่อน โอเค ต่อไป เอ้ยแต่ผมอันนี้ดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันขนาดที่อะไรนะ เดี๋ยว โอเคครับต่อไปอันที่5เลยนะ อันสุดท้ายเลย นี่นะครับเหมาะสำหรับการแกล้งคนอื่นมากเลยนะครับคำสั่งนี้ บอกเลย ทุกคนแบบ ต้องการคำสั่งนี้แน่นอนนะ เดี๋ยวผมจะปรับก่อน โอ เค โดยการจะเป็นการขังคนอื่นนะครับผมจะลองขังตัวเองนะ IL นะครับ JAIL นะครับนะจำไว้นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ แล้วก็ นี่ครับผมก็จะโดนขังแล้ว โอ้โห ซึ่งผมไม่รู้วิธีการออกด้วยนะ ลองบินดูนะครับ ลองบินดูนะ เฮ้ยกอลลี่มาจากไหนเนี่ย โอเค ออกได้ออกได้แล้ว โอเคออกได้แล้วนะครับวิธีการออกนั่นคือการบินออกนั่นเองนะครับ นั่นโอเคคำสั่งสุดท้ายก็คือคำสั่งขังนะครับ อย่างเช่นผมจะขัง มันขังมันบินอยู่ได้ไหมวะ ขัง นะครับ แล้วก็ NIG ปุ๊บ ปุ๊บอ้าวอ้าว อ๋อเขาบินอยู่นะครับแล้วขังไม่ได้ อ๋อนึกสนุกขึ้นมาแล้วอ่ะมาดิเกีย เดี๋ยวหาคนอื่นก็ได้ อย่างเช่น คนนี้แล้วกันนะ พอดอะไรทุกอย่างนี่แหละโอ้ย เล่นอะไรกันเนี่ย เออ นี่เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวไม่รู้เรื่อง นี่เขาโดนขังแล้วนะ ผมขังเขานะครับนะเขาให้โดนขังแบบนี้ นะครับอ้าว อันเจลมีอ๋อ อันเจลมีใช่ไหมวิธีการออกใหม่นะคะเดี๋ยวจะลองนะครับ จะลองดูนะ ไปลองขังตัวเองดู เรียบร้อยตัวเองขัง เองก็ต้องออก เดี๋ยวผมลองดูวิธีการออกนะครับปุ๊บเดี๋ยวนะ อันเจล จริงด้วยนะครับ เท่มากเท่มาก นี่ครับเพียงว่าอันเจลมีนะทุกคนก็จะออกได้แล้วนะครับ นะ เจ๋งสุดๆไปเลย สำหรับ วันนี้ก็ตั้งค่าตัวลาไปก่อนนะ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย.